ครับ สวัสดีครับ พบกับแนวถั่วหากินเนาะ สำหรับคลิปนี้จะพาทุกท่านนะครับ ไม่ได้ไปหาของอยู่ของกินเนาะครับ แต่จะไปเรียนรู้นะครับ ว่าเรารู้จักในเรื่องของสัตว์ที่มันอยู่กับมีทำรูนะครับ วันนี้ขอสองอย่างครับ สองอย่าง นั่นก็คือรูแย้ครับ รูแย้ลักษณะแย้จะคล้ายๆ กันกับป๋อมเนาะ คล้ายๆ กันกับป๋อมนะครับ นะ แต่ว่ามันทำรู ป๋อมนี่อยู่บนต้นไม้ แต่แย้จะทำรูครับ สังเกตง่ายๆ ครับ มาดูครับ รูแย้จะเป็นลักษณะแบบนี้ มาเห็นแล้วเนาะ นี่รูแย้จะเป็นขุยแบบนี้เนาะ นี่นะครับ รูแย้มันจะเป็นขุยออกมาแบบนี้แหละ แต่ว่าอันนี้มันดั้นนะครับ มันดั้นอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเห็นรูมันจริงๆ จะเห็นตอนเช้า แต่ว่าวันนี้ผมมาถ่ายตอนเย็น มันก็เลยดั้นนะครับ ดั้นเพื่อ เขาเรียกว่าป้องกันในเรื่องของศัตรูเข้าไปหาตัวมันนะครับ รูแย้เนาะ รูแย้มันก็จะมีป่องครับ นี่ สังเกตง่ายๆ ครับ อันนั้นตรงรูมันเนาะ แล้วมันก็จะมีตรงนี้อีกบ่อนหนึ่งนะครับ นี่ ขุยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ นะครับ แล้วมันก็จะมีป่องของมันไว้ ป่องไว้สำหรับออกนะครับ รูแย้เนาะ อีกรูหนึ่งครับ รูแย้นะ หลังจากรูแย้ไปแล้วเนาะ มาดูอีกรูหนึ่งครับ พี่น้อง นี่ มาดูครับ อันนี้คือรู เขาเรียกว่ารูบึ้งครับ รูบึ้งมันจะมีทาใยครับ เห็นไหมครับ เห็นใยนิดๆ นึงครับ นี่คือรูบึ้งครับ เนาะ อันนี้คือรูบึ้งนะครับ สังเกตง่ายๆ ครับ รูบึ้งนี่ บึ้ง ลักษณะของตัวบึ้งจะคล้ายๆ กันกับแมงมุม แต่ตัวมันจะเป็นสีดำ รูมันจะกลมดิก แล้วก็ลงตรงดิกเลยครับ ตรงลงไปนะครับ ประมาณสัก 50 เซนหรือว่าศอกหนึ่งเลยแหละ พอหลังจากนั้นปุ๊บนะครับ รูตัวนี้มันก็จะเป็นตัวมันอยู่ข้างในนะครับ มันจะ เขาเรียกว่ามันจะหากินในตอนกลางคืนนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วพวกนี้เขาก็คืออยากจะอนุรักษ์ไว้ให้กับ เขาเรียกว่าลูกๆ หลานๆ ได้ดูในอนาคตข้างหน้า ก็อันนี้ก็เราพามาดูสองรูเนาะ รูแย้กับรูบึ้งนะครับ ถ้าคนไหนที่สนใจหรืออยากจะชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์ในช่องของแนวถั่วหากินนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืม เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรที่มันดีๆ แล้วก็จะพาหาของอยู่ของกินยังไงก็ได้เนาะ แต่ส่วนสองอย่างนี่กินได้ครับ แต่เดี๋ยวนี้ผมจะพยายามอนุรักษ์ไว้ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานได้ดู ดังนั้นผมถึงรู้แล้วก็บอกไว้แค่นี้นะครับ เนาะ บอกไว้ ฝากไว้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่วงของแนวถั่วหากินกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ